สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวกันอีกแล้วนะครับ ที่เขาใหญ่ไปที่ไหนเอ่ย
แบมบูรีสอร์ทค่ะ
ก็ที่นี่จะเป็นที่พักสำหรับกางเต็นท์ก็ได้ พักกระโจมก็ได้เป็นเต๊นหลังนะ แล้วก็เป็นรีสอร์ทเป็นหลังนะครับ
วันนี้เราก็จะไปพักแบบกระโจมหนึ่งคืน แล้วก็เป็นที่พักหนึ่งคืน
อืม อือฮึก็
นะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันว่าการพักเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง
อ่าฮะ
อ่า feeling อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เอ่อที่เนี่ยก็เป็นที่ที่เราไปบ่อยมาก คือเขาใหญ่เนี่ยมันใกล้กรุงเทพมากๆ เดินทางประมาณแบบสองชั่วโมงครึ่งก็ถึงแล้วเนาะแล้วก็กลับตอนเช้ากลับไปทำงานก็แป๊บเดียว แต่วันนี้เราก็ไม่ได้ไปกันสองคนด้วย เราไปกับเพื่อนร่วมทริปสองล้อ
เพื่อนเพื่อน เพื่อนลงตีสองล้อ
นี่ยืนอยู่ตรงนั้นนี่กับรถคันนี้เลย พร้อมไหมพร้อมยัง พร้อมลุยยัง
พร้อมลุยมากครับ
พร้อมลุยแล้วนะ
เป็นไงเมื่อยก้นไหมขับมาตูดชาเลยมอไซค์
ก็ได้อยู่ครับพี่
ได้อยู่ โอเค
อันนี้ยิบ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 เลยอะ
อะไรอ่ะ
ลมตีแขน
<laughs> นึกว่าปวดขี้ โอเค
ขนลุกเลย ไม่ใช่ปวดขี้
<laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยนะ ไป
เป็นไงบ้างสองล้อ เมื่อยไหมเมื่อยไหม
นิดนึงครับพี่
<laughs> นี่นะคะบรรยากาศ ถึงแล้ว
บรรยากาศร้าน Chocolate Factory มีอาหารเนาะแล้วก็มีขนม เรากำลังจะเข้าไปข้างในกัน อันเนี้ยที่บอกที่จอดรถ แล้วก็ชาร์จ
ชาร์จไฟฟ้า
ชาร์จไฟฟ้า
อืม จุดถ่ายรูปก็ประมาณนี้ ปกติเขาจะเปิดไอ้นั่นนะ ตัวปล่อยฟองอ่ะ บับเบิ้ลอ่ะ
เออเออ เราไปเอาไม้เซลฟี่มา
ได้
แล้วมันต้องไปเข้าทางนู้นนี่ คนต่อแถว ถึงแล้ว Chocolate Factory นี่ปกติเขามีทำขนม
อืม ด้านนี้ก็จะเป็นที่ทำสดๆเลย อืม หอมช็อกโกแลตมากเลย
กินอะไรดีกินกระเป๋าวะ
ดีนะ
กินกระเป๋าหรือกินรองเท้าดี
กินกระเป๋าดีกว่า
น่ากินมากอ่ะ
อืม ไม่น่ากินอ่ะ
ซื้อไปไม่กล้ากิน
ไม่กล้ากินจริง นี่นะมีหลายอย่างมาก เป็นของฝากได้ มีหลายอย่างเลยเดี๋ยวอืม
เราไปหาน้ำอะไรกินปะ
กินกิน
สั่งเครื่องดื่มเขาบอกชั้นสอง
กินเค้กมา เค้กก็น่ากิน
เขาบอกสั่งเครื่องดื่มต้องไปชั้นสอง
รอ
เนี่ยไป
เราไปดูด้านโน้น
ได้นะคะ
ค่ะ เครื่องดื่มชั้นสองใช่ไหมคะ
ด้านบนเค้กจะไม่เยอะเท่าข้างล่างนะคะ
อืม
ขึ้นไปทานด้านบนได้
สั่งด้านล่างขึ้นไปทานด้านบนได้เลยนะคะทุกคน เค้กน่ากินทั้งนั้น อยากกิน ดูดิว่าจะเลือกตรงกันไหม แป๊บหนึ่งนะ ดูซิว่าจะกินตรงกันไหม เออ
อยากกินอันเนี้ย
เหมือนกัน
เออ
มันตรงกันโอเค
จัดไป
เราจบที่อันนี้
ช็อกโกแลตโรเชอร์
สั่งเลย
เอาอันเนี้ย
ไปสั่งน้ำข้างบนต่อ ข้างบนจะมีน้ำสั่งให้ทานอยู่ด้านบนนะคะ บรรยากาศร่มรื่นมาก
ครับ
มีแอร์แล้วก็ยังได้บรรยากาศเย็นๆจากน้ำตรงนี้
อ๋อได้ครับ ได้ครับ ไป
ว้าว ไปกินกัน
ช็อกโกแลตโรเชอร์ไปสั่งน้ำต่อ ชั้นสองคืนนี้นะ หรือว่าออกไปข้างนอก
ฮะ
ออกไปข้างนอกหรือว่านี้
อันนี้แหละข้างบน
อันนี้แหละ
เรามาสั่งน้ำกันนะคะ
สวัสดีครับ
เราอยากกินชาเขียวอะมีไหมอะ
มีชาเขียวไหมครับ
ชาเขียวมีค่ะมีเย็นกับปั่นไหมคะเป็นชาเขียวมัทฉะนะคะ
เย็นหรือปั่น
ปั่นดีไหม
เอาชาเขียวปั่น
ถ้าปั่นจะมีวิปครีมด้วยค่ะคุณลูกค้ารับวิปครีมปกติเลยนะคะ
ครับ
ทานแก้วรับกลับหรือว่าทานที่ร้านนะคะ
ทานที่ร้านครับ มี crumble ไหมครับ ไม่มี
ไม่มีค่ะ
มี เพิ่มเท่าไหร่อ๋อไม่มี
นี่บรรยากาศด้านบนนะคะ
เอ่อ ก็ green apple soda ครับ
สั่งรับเครื่องดื่มด้านข้างนะคะขอบคุณค่ะ
รอสั่นใช่ไหม ครับ เดี๋ยวเราไปรอที่โต๊ะก่อน เดี๋ยวมันมีตัวนี้ ถ้าสั่นก็ค่อยเดินมา อ๋อ ถึงแล้วถึงแล้วที่พักของเราในวันนี้นะครับ นี่เลยของเราเต็นท์นี้แล้วก็แบทเต็นท์นี้นะ เดี๋ยวไปดูพาไปดูข้างในห้องดีกว่า ว้าว ถอดรองเท้าก่อน นี่กระโจมของเราราคา ห้าร้อยบาท ก็มีที่นอนเนาะมีพัดลมมีปลั๊กให้ มีน้ำให้สองขวด ทิชชู่ มีอะไรมีกระจกมีแก้วแก้วหนึ่งใบโต๊ะโต๊ะกินข้าวนะ ก็ บรรยากาศข้างนอกก็ตอนเย็น ที่นี่จะหนาว คืนแรกของเรานอนที่นี่ คืนต่อไปก็ เป็นที่พักนะ เดี๋ยวเราไปเช็คอินกัน
ตอนนี้เราก็ได้ถึงจุดชมวิวจุดที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสวยขนาดไหน ทำไมคนถึงมาตั้งกล้องถ่ายกันเยอะขนาดนี้
เราแวะกันหน่อย แวะกันหน่อย อ้าวไหนแบท อันนี้
เดี๋ยวเราไปหาเพื่อนก่อน
เขาเขียนว่าอะไร มรดกโลก
ระวังรถถอยนะคะ ระวังรถถอยนะคะ
มรดกโลกอุทยานแห่งชาติ เขาใหญ่
อากาศเย็นไหม
เดี๋ยว
ขับมอเตอร์ไซค์น่าจะเย็นอยู่นะ
เย็นเลยแหละพี่
อ่า
นะ ดีนะ
เย็นเลย
ขึ้นมาแป๊บเดียวสององลดไปสององศาละ เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันตรงนี้นะ มีกล้องแบบเทพๆกัน
เย็น
น่าจะวิวนี้น่าจะ
ไป
work
แล้วก็ให้เราให้เขาถ่ายให้
ใช่ใช่ไม่ใช่
เร็ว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 
ไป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 
โอ้โห เขารอถ่ายอะไรกันถามก่อน
ถ่ายอะไรถ่ายนกเหรอ ถ่ายอะไร
ทำไมเขาดู
นะครับ บรรดา ทีม ภาพ ถ่ายอะไร ถ้าเราเดินปุ๊บขวางปั๊บนี่โดนทืบเลย
อย่านะคะ อย่าเดินนะคะ อย่าเดินเข้าไปเด็ดขาด เป็นไง เป็นไง มุมนี้ งดงามมาก
พี่ครับ โทษครับ ถ่ายอะไรกันนะครับ นกเงือก
นกเงือก มันอยู่ตรงไหน
อ๋อนู่นเหรอครับ ใช่ไหม
ต้นนี้
ที่หางยาวๆเนอะ อ๋อนู่นนู่นนู่นในกล้องนี้ไม่เห็นหรอก
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตรงไหน ตรงไหน ตรงนี้แถวนี้ ซูมไปได้ไหม
เห็นเหรอ
นี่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  นี่เดี๋ยวตรงนิ้ว ตรงนิ้ว นี่ ตรงนี้ ตรงนี้
อ๋อ
ใช่ไหมเออ
อ๋อ
นั่นแหละ
อ๋อ มันมาแค่หน้านี้เหรอคะพี่ อืม
อ๋อ นกเงือก เขามาถ่ายนกเงือก
อืมเห็นแล้ว
ตรงนู้น แล้วเราจะ
นอน
กล้องเราไม่มีประสิทธิภาพพอ
เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันก่อน
เราไปถ่ายรูปสวยๆกัน ครับ ตอนนี้เราก็กลับลงมาถึงที่พักเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มกันด้วยมื้อเย็น
หมูกระทะ
สุดแสนอร่อย
หมูกระทะ กับบรรยากาศเย็นๆ จะฟินแค่ไหนเนาะ
อืม
แล้วก็เราก็มีสั่ง พวกยำมาเพิ่มนิดหน่อยสองอย่าง
เอ่อ หมูมะนาว แล้วก็ยำ แล้วก็มีแอบมี
ใช่
ซื้ออะไรเพิ่มเติมมานิดนึง ไข่ หมูแพ็คผักเพิ่มมาเผื่อไม่อิ่ม
ใช่เผื่อไม่อิ่ม
ก็เดี๋ยวตอนนี้เราหิวมากแล้ว เริ่มกินกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปอาบน้ำทำกิจกรรมยามเย็นกัน ไปลุยกันเลยนะ กินเลย ตอนนี้เรา เกิดพายุหนักครับ เรามาหลบฝนกัน บ้านใครไม่รู้
บ้านใครไม่รู้
แล้วก็มาผิงไฟ นี่หมูกระทะ ทิ้งไม่ได้เลยหมูกระทะ
หนาวมาก
ตอนนี้คือแบบว่าตกหนักมาก
อยู่ดีก็มีพายุ
ลมแรงมาก ตั้งตัวไม่ทันเลย
ดู
บรรยากาศนี่กำลังดีเลยนะเนี่ย
กำลังชิลเลย
กองไฟยังติดอยู่ ไม่รู้ฝนจะหยุดเมื่อไหร่ ดู มาก เราก็ ไม่ได้เตรียมไฟชีตมา แต่ถ้าเตรียมก็เอาไม่อยู่เหมือนกัน เออ เหมือนพายุเลย ลมแรงมาก
อยู่เงี้ย เปียกเลย
หมูกระทะรอด
เป็นห่วงมากอะหมูกระทะ
<laughs>
ไม่ห่วงตัวเองเลยตะเกีย เอาต่อ
เอาตะเกียบมาแล้ว
เอาไหม
<laughs> ไม่เป็นไร แต่ประเด็นมันคือแบบ เขามีคนจองอยู่แต่เขายังไม่มานะ ถ้ามาเขาคงตกใจอยู่ เราขอแค่
ไม่มาเขาเขาเขายังคงไม่เข้ามาหรอกมันเปียก
หลบฝนแป๊บหนึ่ง
หนาวมาก
หลบฝนก่อนเดี๋ยว ไปดูต่อว่า จะเป็นยังไง และแล้วนะครับ ฝนก็ได้หยุดตกแล้ว เราพร้อมลุยกันต่อ พอดีเราได้ เต็นท์นี้มาด้วยนะ มาปิดไว้เผื่อว่า ตกอีกหรือปล่อยๆมาก็สบายกินได้ต่อเขา เพิ่มถ่านเพิ่มน้ำซุปเพิ่มน้ำจิ้มอะไรอย่างเงี้ยให้ กำลังรออยู่เดี๋ยวลุยกันต่อ ก็บรรยากาศรอบๆจริงๆสวยมากเลย แต่ว่า ไม่ได้ไปถ่ายจริงๆตรงนั้นมีกองไฟแบบว่าไว้ สุมไว้ ไว้ย่างปลาไม่ใช่ ไว้แบบว่าผิงเวลาอากาศหนาวเนาะแต่ว่ามันดับไปหมดแล้ว เขาคงไม่จุดแล้วล่ะฝนตกอย่างนี้ เดี๋ยวพาไปดูรอบๆที่พักตอนแบบกลางคืนหน่อยว่าเป็นยังไง แล้วก็จะกินหมูกระทะต่อละไป คือถ้าให้เข้าไปพร้อมกันเนี่ย เดี๋ยวไปตามกันอีก เดี๋ยวเราจะมีภาพจาก เฮลิคอปเตอร์โดรนมุมสูงนะ
พี่คะ เราต้องออกทางเดิมใช่ไหมคะ ทางที่เราเข้ามา <laughs> พี่เขาจะเป็นลมแล้วหิวข้าว เจอทางออกยังคะพี่ <laughs> พี่มาจากทางไหนตะเกีย <laughs> หนูวนหลายรอบแล้วเนี่ย เหมือนพี่ไฟจะเจอแล้ว หนูคิดว่ามันไม่มีทางออก
พี่เลี้ยวพี่ไม่หันเลย
ไอ้เชี่ยตัน
เรียบร้อย
หูซ้ายหมี
หูซ้ายหมี
หูซ้ายหมีเข้าทางหูซ้ายหมี หลังหูซ้ายหมี
หลังหูซ้ายหมี
หูซ้ายหมี
หูซ้ายหมีข้างนี้
ขวาซ้ายขวาซ้าย
ที่นั่นอยู่ตรงนู้น
ขวา ซ้าย ขวา ขวาซ้าย หูเย็ดแค่ช่างแม่งก่อน ไอ้เหี้ยแกล้งกันวะเนี่ย แม่ง